ยังรักกันหรือเปล่า รักหรือเปล่า รัก รักหรือเปล่า วันนี้คำว่าเราเธอไม่ต้องมาเขาและเธอไม่เกี่ยวกัน ไม่ที่อาการก็คงไม่รักใจ ไม่รักแค่จนรำคาญก็คงไม่ถามเธอ You already know ว่าวันนี้ยังใช่หรือวันนี้ฉันไม่ใช่อยู่กับฉันก็เบื่อเธอเบื่ออะไรไม่เอาตามมาเจอกับเขาดูออกว่าเธอใจว่ากูเบื่อของเธออยากจะลบข้างใน บอกให้รู้ซะ รู้ซะยังรักกันหรือเปล่า รักหรือเปล่ายังรักกันหรือเปล่า รักหรือเปล่า วันนี้คำว่าเราเธอไม่ต้องมาเขาและเธอไม่เกี่ยวกับฉันรักกันหรือเปล่า รักหรือเปล่ายังรักกันหรือเปล่า รักหรือเปล่า วันนี้คำว่าเราเธอไม่ต้องมาเขาและเธอไม่เกี่ยวกับฉัน ฉันไปทำไมแต่ใจที่ฝืนทนต้องไปจับเขาและตัดคนคงจะถึงใจ I wanna know ถ้ารักกันก็ชมบอกทำไมได้โง่อย่าทำเหมือนฉันมันโง่อยู่กับฉันก็เหมือนเธอเบื่ออะไรไม่เอาตามมาเจอกับเขาดูออกว่าเธอใจว่าเบื่อของเขาอยากจะลบข้างใน บอกให้รู้ซะ รู้ซะยังรักกันหรือเปล่า รักหรือเปล่ายังรักกันหรือเปล่า รักหรือเปล่า วันนี้คำว่าเราเธอไม่ต้องมาเขาและเธอไม่เกี่ยวกับฉันรักกันหรือเปล่า รักหรือเปล่ายังรักกันหรือเปล่า รักหรือเปล่า วันนี้คำว่าเราเธอไม่ต้องมาเขาและเธอไม่เกี่ยวกับฉัน เย้ขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับโอ้โห ฟอร์มยังเจ๋งเหมือนเดิมสวัสดีครับสวัสดีครับเปลี่ยนเป็นใช้ไมค์ดีก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กำปั้นนะฮะ
ครับผม
เหนื่อยไหม
ครับ
เหนื่อยเดี๋ยวขอเพิ่มไมค์พี่กำปั้นสักนิดหนึ่ง
เดินเสื้อผมตายแล้วนะครับ ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะครับ
นี่ ครับผมพี่กำปั้นนะครับ
เมื่อวานเราเพิ่งเจอกันเองนะ
เมื่อวานนี้ถ้ารู้ว่าจะมาผมจูงมาแล้วเนี่ยนะครับเพิ่งได้สัมภาษณ์กันไปคุณผู้ชมครับกำปั้นกลับมาอีกครั้งคราวนี้มาในอัลบั้มเดี่ยวซิงเกิลเดี่ยวใช้คำว่า
ครับผม
GP
ครับผม
ทำไมต้องเป็น GP
ก็ GP ก็คือย่อมาจากกำปั้นนั่นเองครับผมก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับพี่ๆจำเมื่อก่อนจะจำว่ากำปั้นบาซูใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนี้ออกอัลบั้มเดี่ยวแล้วก็อยากจะให้ จำเป็นกำปั้น GP มากกว่า
เป็นกำปั้น GP
ใช่เดี๋ยวถ้ากลับไปทำบาซูก็ค่อยเป็นกำปั้นบาซูใหม่ <laughs> ต้องแยกนิดนึงเดี๋ยวจะลองงงอะไรนะฮะ
ซึ่งถ้าเกิดพี่กำปั้นพูดแบบนี้เนี่ยนั่นหมายถึงว่าจะมีการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของบาซู
ครับครับ
ใช่ไหมเป็นคอนเสิร์ตรวมใช่ไหมฮะหรือว่าไง
ก็คิดว่ามีอาจจะเป็นคอนเสิร์ตหรืออัลบั้มต้องติดตามกันในปีนี้ครับ
มีข่าวดีแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ครับเดียวๆออกมาโชว์ขนาดนี้ผมบอกเลยนะฮะความตั้งใจทั้งหมดทำเอง
ครับผมก็
produce เอง
ครับก็มีทีมงานช่วยด้วยฮะก็เราก็เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็มีทีมงานน้องๆพี่ๆหลายคนมาช่วยกันทำด้วย
ลุยงานเอง ทำไมถึงออกมาทำเองครับหลายคนอยากรู้ผมเชื่อแบบนี้
ก็เป็นสิ่งที่มันเป็นความฝันของเรานะฮะเราทำกับเพื่อนๆมาเป็นบาซู3คนเป็นแดนอาร์มี่6คนนะฮะตอนนี้ก็อยากจะลองทำอัลบั้มเดี่ยวดูมันก็เป็นความฝันของน้องๆหลายคนนะฮะที่ว่าสักครั้งหนึ่งได้ออกอัลบั้มเดี่ยวอะไรเงี้ยผมว่ามันก็น่าถึงเวลาแล้วก็ได้ลองดู
ครับ ใช่ ผมว่าเนี่ยยังไหวแล้วก็ยังได้
ไม่รู้ว่าช้าไปหรือเปล่า
อีกคนนึงที่ผมคิดว่าไหวคือคุณนุ๊กสุธิดานะครับ
ใช่โอ้โหนี่รุ่นพี่ผมเลยเนี่ยรุ่นพี่ IS นะฮะ
นี่คุณนุ๊กนี่ผมว่าถ้าออกอัลบั้มเดี่ยวนี่คนกรี๊ดสนั่นเลยนะครับ
พอฉันกลัวเลย
<laughs> อย่าแซวอย่าแซวเอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้หลายคนกำลังติดตามซิงเกิลที่มีชื่อว่า
ครับ ซิงเกิลนี้นะฮะยังรักกันหรือเปล่า I want to know นะครับผม
ยังรักกันหรือเปล่า
ครับ
ปล่อยมาสักพักหนึ่งแล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็ประมาณ ก็โอเคนะครับตอนนี้ก็กระแสตอบรับก็ดีมีน้องๆหลายคนที่เป็นแฟนของบาซูนะครับและหลายคนที่ไม่ได้เจอกันนานก็ได้กลับมาเจอกันนะครับแล้วก็มีน้องๆหลายคนที่
ครับ
เกิดไม่ทันนะฮะ
ไม่ทัน
เอาว่าโตไม่ทันดีกว่าโตไม่ทันนะครับ
ครับผม
ก็คิดว่าก็มีให้ทำคอมเมนต์ติชมอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีนะครับเป็นกำลังใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะค่อยๆเป็นค่อยไปเพราะเราก็เป็นค่ายเล็กๆด้วยที่เริ่มทำนะฮะระบบก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับ ครับ แต่ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่ากำปั้นชุดนี้อัลบั้มนี้ตั้งใจทำมาก2
ครับผม
ปีนะฮะกว่าจะได้มาลงตัวขนาดนี้แล้วที่สำคัญทีมงานแล้วก็รวมไปถึง
ครับผม
production หรือว่าอะไรก็ตามแต่ในการทำวงทำเพลงเป็นทีมงานจากเกาหลีด้วย
ครับผม
ตั้งใจมาก
ครับก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมงานของเกาหลีนะครับที่เขาทำให้กับบริษัท
ครับ
JYP อะไรเงี้ยนะฮะก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกัน
นะครับงานนี้ตั้งใจขนาดนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนของแท้อยากจะเชียร์กำปั้นต้องทำยังไงได้บ้าง
ครับ ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดใครอยากจะเป็นเจ้าของซิงเกิลนี้นะครับก็ กดโทรศัพท์นะครับดอกจันนะครับ <laughs> ดอกจันนะฮะ4946นะครับแล้วก็กดโทรออกแล้วก็ตามด้วยรหัส82
ดอกจันครับ ดอกจัน4946กดโทรออกแล้วก็ตามด้วย82 วันนี้พี่กำปั้นไม่ได้มาแค่โชว์เพลงแน่นอน
ใช่ครับ ครับผม
วันนี้เรามาช่วยกัน
ใช่ใช่
เนาะเราส่งใจให้กับเด็กญี่ปุ่นอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมที่อยู่แถวนี้ไม่ว่าใครก็ตามอยากจะบอกเขาว่าไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆวันนี้รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเป็นส่วน